ขอเสียงปรบมือดังๆกับพรีเซนเตอร์ LONARK Radiance Serum ด้วยอั้มพัชราภาค่ะอีกแล้วค่ะ สวยมาก ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะวันนี้นี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะพรีเซนเตอร์ระดับซุปตาร์นี่คือครั้งแรกนะคะกับแบรนด์ LONARK นั่นเองค่ะอ่ะเสียงกรี๊ดได้เสียงกรี๊ดได้ไม่ว่ากัน <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับอั้มสักนิดนึงละกัน แต่ก่อนอื่นอั้มสวยมาก
หน้าก็สวย
เออแต่ว่าวันนี้วันนี้สวยมากสวยมากก็เรียกว่าหน้าเด็กมาเลยไง
อ๋อใช่แล้วนะ
อ่าวันนี้มาคุยกันสักนิดนึงแล้วกันนะอั้มนะ โอเค วันนี้อย่างที่บอกกันค่ะว่า วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ให้ทุกคนเนี่ยได้มารู้จักกับแบรนด์ LONARK และก็นี่คือการเปิดตัวครั้งแรกเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถามอั้มสักนิดนึงทำไมถึงยอมตกลงในการรับเป็นพรีเซนเตอร์เซรั่มตัวนี้สำหรับ LONARK เอ่อ Le Blanc Radiance Serum อะค่ะ
คือตอนแรกทางแบรนด์ก็ติดต่อมานะคะ ก็คือใช้เวลาหลายเดือนมากกว่าจะตกลงกันได้นะคะเพราะว่าเราก็ต้องดูสมัยนี้เริ่มดูอะไรเยอะมากใช่ไหมมัน
อืม จริงต้องละเอียดละเอียดมาก
ตอนนี้มันน่ากลัวมากแต่เราเลือกโรงงานแล้วที่เรามั่นใจอะค่ะ
จริง นี
ก็คือเราดูแล้วว่าโรงงานผลิตดี
่
เพราะเราเคยทำที่เกาหลี เรารู้ว่าเขาเคี่ยวมากแล้วมันยุ่งยากมาก
ใช่
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโรงงานผ่านมาได้ แล้วก็เราได้มาลองใช้แล้วมันดีมากๆจริงๆอะค่ะ
อืมค่ะ อย่างเชื่อว่าหลาย ๆ คนถ้าเกิดวันนี้ใครอยากลองเหมือนที่อ้ำประทับใจนะคะ บริเวณด้านหน้าเรามีให้ทุกคนได้ลองกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้ได้ข่าวว่าอย่างอ้ำเองเนี่ยก็คือร่วมคิดค้นพอรับเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย แล้วอ้ำบอกว่าต้องเดี๋ยวนี้ต้องดูอย่างละเอียด อ้ำก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอร่วมคิดค้นพัฒนาสูตรสำหรับสูตรเซรั่มตัวนี้เลย
ใช่ค่ะ คือเราก็เสนอความคิดเห็นดีกว่าเนาะ
อ่า
เสนอความคิดเห็นแล้วก็ทดลองใช้ตั้งแต่ขวดเล็กๆที่เขาส่งมา ส่งมาเรื่อยๆจนกว่า
อ๋อก็ส่งเป็น tester มาก่อน
ใช่จนกว่าจะดี คือเราชอบที่เนื้อเราไม่เราไม่
อ่า
อ่ะพี่อ้ำครับกับการเปิดตัววันนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ
ก็คือสวยออร่ามาเลยใช่ไหมคะ
ก็คือสวย
ค่ะก็ดีดีค่ะดีค่ะ
อะไรล่ะเร็วๆ
หมายถึงว่าเห็นบอกว่ากว่าจะตัดสินใจรับตัวนี้คือต้องแบบว่า
อุ้ยเอาพูดจริงๆนะตัวนี้น่าจะสี่ห้าเดือนคงจากที่คุยกันตอนแรกๆอะ
อืมเพราะหลายคนมองว่าถ้าพี่อั้มจะรับพรีเซนเตอร์อะไรต้องได้ลองใช้ก่อนถึงจะ say yes
อันนี้เรื่องจริงๆนะคะแล้วยิ่งสมัยนี้มันมีปัญหาอะไรมากมายใช่ไหมเราต้องตรวจแล้วตรวจอีกดูแล้วดูอีกมันเยอะเลยอะค่ะ
อืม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 อย่างตัวนี้เราให้ความสำคัญตรงไหนเป็นพิเศษครับ
เรื่องของ เนื้อสัมผัส เพราะบางอย่างที่อ้ำบอกว่าเซรั่มต่างๆอะชอบบางแต่ตัวเนี้ยจะมีความนุ่มและมีความชุ่มชื้นสูงคือจะไม่บางหายไปกับผิวอะค่ะแต่ยังเกาะผิวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืมเห็นว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาให้อิสระในการตัดสินใจเราค่อนข้างมากว่าถ้ายังไม่ยกถูกใจเราก็ยังไม่
ใช่จนกว่าจะดีจริงแล้วมันดีจริงๆค่ะลองอยากให้ลองนะคะ
อืม
อีกอย่างบอกว่าเป็นเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายก็คือใช้ได้เลย
เขาบอกว่าคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้อ้ำก็เลยเอ๊ะเราต้องลองด้วยตัวเองแล้วเพราะอ้ำเป็นคนที่แพ้กับทุกสิ่งทุกอย่างและอันนี้อ้ำลองด้วยตัวเองแล้วอุ้ยไม่แพ้ใช้ได้ ดีด้วยค่ะ
ให้กับผลิตภัณฑ์เพราะวันนี้เราสวยมาก
ฝากผลิตภัณฑ์ได้ใช่ไหมคะฝากโลนาร์กด้วยนะคะลองเองค่ะใช้เองจริงๆนะคะแล้วก็มันดีจริงๆเลยอยากให้ทุกคนลองจริงๆค่ะ
อืม อืม อืมเป็นไงบ้างครับหลายคนบอกว่าถ้าสินค้าตัวไหนเปิดใหม่เราเขาต้อง จ้างเราเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อที่จะเอาฤกษ์เอาชัย
จริงเหรอถ้าจริงนี่ได้ได้ได้ทุกหมดทุกแบรนด์แล้ว
ใช่ อืม
ถ้ามันจริงอะเนาะ
เออจริงๆมาถามนะวันนี้คือตรงไหนที่เรายังรู้สึกว่ายังเป็นได้อีกพรีเซนเตอร์เพราะเราเป็นมาตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้ว
ถ้าทำไมไม่มีนะ <laughs> คงใกล้วัยละไม่ได้ละ
เออจริงๆมีติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับผมกับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆณวันเนี้ย
ณวันนี้ยังมีคุยค้างอีกแค่ตัวเดียวเองค่ะ
อืม เพราะเพราะหลายคนก็ยกว่าเราเป็นหนึ่งในห้าคนที่ค่าตัว
คือตอนนี้เอาว่ามันยากสมัยนี้ที่เป็นข่าวกันทุกวันนี้ก็เยอะนะคะเมื่อก่อนเราเรื่องเยอะยังไงทุกวันนี้มันต้องหนักกว่าเดิมอีกอะแล้วมันก็
ยังไงอ่ะ
แต่มันก็คือเป็นผลจากสิ่งที่เรา เมื่อก่อนมันยังไม่มีใครเรื่องเยอะเท่าอ้ำแต่ทุกวันนี้อ้ำคิดว่าทุกคนเรื่องเยอะแบบเนี้ยกันทุกคนแล้วก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันต่อไปนี้แล้ว
อ่ะอ่ะ อืม อืม แม้เราจะมีข้อจำกัดเยอะแต่หลายคนก็จะทุ่มเพื่อที่จะ
เมื่อก่อนลูกค้าจะไม่เข้าใจแต่ตอนนี้อ้ำคิดว่าทุกคนดาราทุกคนก็คงต้องทำแบบเดียวกันแล้วอย่างที่อ้ำเคยทำมาก่อนก็คิดว่า
อืมอืม จริงๆด้วยความที่เราเป็นอั้มพัชราภามันยากกับการตัดสินใจจะรับหนึ่งตัวไหมกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ยากค่ะเพราะว่า เราอยากให้ทุกอย่างมันดีอ่ะถ้าเกิดมันมีอะไรที่เสียขึ้นมาอ่ะเอาพูดยกตัวอย่างง่ายๆครีมอ้ำทำมาอ้ำไม่เคยเปลี่ยนสูตรเลยเพราะอ้ำเปลี่ยนมาแล้วมันไม่ดีสักที อ้ำก็เลยใช้ตัวเดิมตลอดอะไรเงี้ยมากี่ปีแล้วเพราะว่าเราลองแล้วมันไม่ดีเราก็ต้องใช้ตัวอันเก่าก่อน
อืมตลอดระยะเวลาที่เราเป็นซูเปอร์สตาร์หลายคนก็พี่อ้ำก็ยืนยันตลอดว่าอ้ำใช้จริงแล้วก็ใช้เหมือนเดิมมาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
กับคำตอบที่เขาถามว่าคำถามที่ถามว่าอยากสวยเหมือนอั้มพัชราภาต้องทำยังไง วันนี้ยังมีคำตอบให้อยู่ไหมดูเธอหายใจ
ทำอะไรอ่ะให้อ้ำพูดก็กระดากปากกันเนาะ
เออ
อย่าให้พูดเลย
จริงๆมีคนมาถามเยอะเรามีคำตอบตรงนี้ให้เขาไหมอ่ะ
อ้ำไม่ได้มีการดูแลตัวเองอะไรมากเป็นพิเศษนอกจาก ทาครีมตั้งแต่ตอนมัธยม
โอ้โห ไม่ทันแล้วล่ะ
แล้ว
ไม่ทัน
ไม่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วตอนนี้
ตอนนี้ไม่ทันแล้ว
เริ่มช้าก็มันก็ช้าๆแต่มันก็ดีกว่าไม่เริ่มเลยนะคะอ้ำเริ่มเร็ว
อ่าแต่ในสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยค่อยได้ยินคือพี่อ้ำไม่ค่อยพบแพทย์ที่ต้องแบบว่า
แค่อะไรอ่ะ
โทษทีนะเหมือนศัลยกรรมต้องนี้ไม่จำเป็นเลยสำหรับนะ
อ้ำอ้ำขอเทียบไปตอนเด็กๆอ้ำอ่ะอ้ำว่าเราอายุเท่านี้มันเราไม่เปลี่ยนเพราะเด็กๆอ้ำไม่ได้ฉีดอะไรเลยจนกว่าสามสิบแปดขึ้นมาสามเจ็ดสามแปดเนี่ยมันเริ่มทำเครื่องขึ้นมาเครื่องนู่นเครื่องนี้เริ่มฉีดนู่นฉีดนี่
อืม อ่า
ใช่ค่ะแต่ตอนเด็กอ้ำไม่ไม่ได้นั่นเลยเพราะฉะนั้นอ้ำก็เลยไม่ได้เปลี่ยน
อืมอืม
อะไรมากบางคนเขาเริ่มทำตั้งแต่เด็กเด็กสมัยเนี้ยชอบทำไปตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
อ้ำไม่รู้ว่าตอนอายุสี่สิบกว่าเขาจะหน้าตายังเป็นเป็นเขาอยู่ไหมอะไรเงี้ย
อ่าแต่เราดีใจไหมเวลาคนเจอเราชอบบอกว่าหน้าสดเราแบบ มันไปได้มันผ่านมันดี
มันแค่พอใช้ได้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
จะให้ฉันชมตัวเองว่าฉันสวยเหรอ
อ่ะเราก็ชมสิชมสิสวย
ชมได้ชมได้สวย
ไม่ได้
เราต้องชมตัวเอง
จริงสวยจริง
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พอใช้ได้
เขินเหรอเขิน
มันอายเขา พอใช้ได้ค่ะ
แต่เขาบอกว่าหลักฐานอยู่ที่หน้ามันคือฟ้องว่ามันคือเรื่องจริง
ไม่ไม่พอพอใช้ได้เธอก็จะอวยฉันอยู่ได้เธอจะให้ฉันพูดอะไร
เออ
ไม่พี่อ้ำแต่ทุกครั้ง
ไม่ใช่
หน้าสดก็รอด
เวลาใครเจอพี่อ้ำเขาจะถามเคล็ดลับไงว่าแบบเอออะไรมันมีอะไร
เออ มันยากมาคำถามนี้มันไม่มีคำตอบ
อ้ำไม่ได้นอนดีอ้ำไม่ได้กินดี
เล่นเกมด้วย
อ้ำใช้สายตาหนักมาก
เออ
อ้ำไม่มีอะไรดีเลย
อืม
นอกจากอ้ำทาครีมแต่เด็ก
เออ จริงๆเราซีเรียสมันเราอยากสตาร์ฟหน้าเรา
อยากทุกวันนี้พอเห็นการเปลี่ยนแปลงหน้าแม้แต่นิดเดียวอ่ะเสียใจเหลือเกินไม่อยากออกจากบ้านเลย จริงๆ
ตรงไหนเหรอมันตรงขอโทษตรงไหนที่รู้สึกว่าเสียใจรู้สึกว่าอู้
ก็ทั้งหน้านั่นแหละ
อู้
มันก็มีค่ะมันมันจะไม่เหมือนเดิม
คือ
ตาเด็กกับตาที่อายุมากขึ้นมันจะไม่เหมือนเดิมแต่ยังดีว่าเราก็บอกว่าเราโชคดีที่ไม่เปลี่ยนเวลาเราไปหาหมอเราก็บอกว่าหมอคะ คือสนิทกับคุณหมอด้วยนะแล้วก็เป็นคลินิกที่เรา
อ่า คุณเคย
ประจำ เราก็จะบอกคุณหมอคะ อะไรก็ได้ขอค่อยๆนะคะมาได้เรื่อยๆแต่ค่อยๆอ้ำไม่อยากจะแบบโคมค่ะ
ถาโถมเหรอ
ไม่อยากจะโคมคามแล้วมันจะมาทำให้เราเปลี่ยนอ้ำอ้ำมาได้บ่อยๆอ้ำสามารถมาได้เรื่อยๆอ้ำขอแบบค่อยเป็นค่อยไปอ้ำไม่อยากให้มันแบบ
อืม
ทีละนิดทีละนิด
ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเร็วอ้ำยังรับไม่ได้การเปลี่ยนเร็ว
เติมทีละนิด
อื
โอเคเริ่ม
ม
เคล็ดลับการกินอย่างทุเรียนเกี่ยวไหมคะแม่
ถึงก็จะ
จะบอกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กกินทุเรียนแล้วทำให้ผอมสำหรับอ้ำนะคะอ้ำไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงแต่อ้ำอ่ะ
เออ
ทุเรียนทำให้
ทำทำให้ผอมแต่ไม่ได้กินอย่างอื่นไปนะ
อ่า
แต่ทุกวันนี้มันทำให้อ้ำอ้วนเพราะอ้ำกินทั้งเค้กทั้งครัวซองทั้งทุเรียน มันเยอะมากจนอ้ำเอาน้ำหนักลงยากมากเลย
อืม
เมื่อก่อนภายในสองสามวันอ้ำลงได้แต่ตอนนี้อ้ำกว่าจะลงนะ
อืม
แค่ดมก็อ้วนแล้วอะ
อืม
แค่ดมก็ท้องอืดแล้ว
เออ
แสดงว่าตอนนี้พี่อ้ำเองก็ประสบปัญหาน้ำหนักขึ้นไวเหมือนกัน
ขึ้นไวค่ะ ประสบปัญหา
ใช่คำว่า
หนักหนักอยู่ค่ะ
พลังบวกเชิงลึกมาก อืมอย่างล่าสุดที่เราโพสต์ว่ามีคนเอารูปเราไปแอบอ้าง
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
เกม
ที่เป็น
อ๋ออ๋อค่ะ
เออเอาเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มาเราไปเห็นยังไงบ้าง
เกม
จบแล้วเขาขอโทษแล้วค่ะ น่าจะไม่ใช่คนไทยมั้งคะ
เอาเหรอ
อ๋อ
น่าจะต่างชาติ
อืม
อืม
อันนี้พี่อ้ำได้แบบ
แจ้งแจ้งตำรวจค่ะ แล้วก็คือไม่มีอะไรแล้วอัพก็ลบไป
อ๋อ
พอเขาขอโทษแล้วเขาก็ลบแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็ไม่ได้มีการดำเนินคดีอะไรต่อใช่ไหมพี่อ้ำแค่แบบ
พอเขาลบแล้วเขาขอโทษก็โอเคอ้ำก็เข้าใจได้ค่ะ
อืมเราก็ไม่เอาเรื่องต่อใดๆจบแค่นั้น
เจอบ่อย
ใจดีเนาะใจดีเนาะ
อืม
เจอบ่อยไหมคะพี่อ้ำอะไรแบบนี้
ที่โดนแอบอ้าง
ที่โดนแอบอ้างแบบเนี้ย
ก็เจอบ่อยนะคะที่ผ่านมาก็เจอบ่อย
พี่เอาแค่คำขอโทษเดียวเป็นนักรีวิวเป็นที่สุด
คือคือถ้าคนที่เขาดื้อด้านอะ แล้วมัน พูดอธิบายไงให้เขาจะดื้อด้านแล้วก็ไม่เอาออกยังแบบท้าทายอะไรเงี้ยมันก็จะอันนั้นอาจจะต้องฟ้องหรือว่าแต่อันเนี้ยเขาเขาพอเราพูดไปปุ๊บ แจ้งคุณตำรวจปุ๊บ
อืม
ทุกอย่างเขาเอาออกแล้วเขาเขียนขอโทษ อ้ำก็ถือว่าจบ
อ่า
ก็ไม่ได้ติดใจว่าที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มอืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่เราต้องออกมาพูดเราไม่รู้ว่าเขาอะมันเป็นเกมที่แบบหลอกเงินเป็นเกมการพนันหรือเปล่าอาจจะเป็นเกมที่เข้าไปเล่นเป็นเกมดูน่ารักน่ารักแต่จริงๆแล้วมันเป็นการพนันหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เราแค่ออกมาพูดว่าเราไม่เกี่ยวข้องนะแค่นั้นเอง
ช่วงนี้ถามพี่อ้ำหน่อยค่ะจะพูดถึงการกินเพราะได้ข่าวว่าพี่อ้ำเหมือนจะเป็นนักรีวิวแล้วเพราะว่าไปงานพี่เอไปร้านน้องนิกมาตอนนี้คนตามไปถล่มทลายมากเลยค่ะ แต่งตัวเป็นนักรีวิว
อ้ำชอบไปตลาดพวกนี้อยู่แล้วทุกคนพอทราบว่า
อ่า
อืม
จะเจออ้ำได้ทุกคนแอบถ่ายรูปตามตลาดพวกนี้
อ่า
อ้ำชอบการกินของพวกนี้มาก
อ่า
แล้วเมื่อวานอ่ะพี่เอให้อ้ำมา เชื่อไหมเต็มคันรถตู้เย็นค่ะตู้เย็นอ่ะแช่ไม่หมด
อืม
เหมาทุกร้าน
เพราะพี่เออ่ะอยากจะให้อ้ำอุดหนุนกับทุกร้านด้วยโดยเขาก็จะจ่ายให้เราอย่างเงี้ย
อ่า อืม
แต่เอาของมาไม่พอต้องเอารถอีกคันไปเอามานะเพราะรถของบ้านพี่เอส่ง
อืม
เยอะมากเขาอยากอุดหนุนทุกร้านนะคะ
อืม
จอยเลยค่ะ
แล้วให้เรากินนะคิดดูดิว่าเราก็บอกว่า เรากินได้ทีละนิดได้ไหมแต่เราก็ต้องกินทุกร้านอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เลยจอยเลย
ค่ะ ใช่
จอยมาก
จริงๆเราคิดจะเปิดร้านในเอแฟร์ไหมบ้างไหมครับ
เฮ้ย
เออ
ตีทำไมเธอรู้อ่ะ
อ่า
อ้าว
ว้าย
อีกสามเดือนอันจะเปิดเหมือนพี่เอนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ฝากมาด้วยนะ
อ่
อ่า
มาหลายๆครั้งได้ไหม
า
อ่า
ได้
มาทำข่าวนะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
เออ
มานะ โอเค
อ่า
เออ
อะไรคือแรงบันดาลใจที่รู้สึกว่าอยาก
แต่แย้มๆได้ไหมพี่อ้ำคืออะไรคะ
ก็อ้ำอ่ะชอบกินอันนี้แล้วอ้ำไปที่อีสต์วิวอะค่ะเซ็นทรัลแถวบ้านอ้ำ
ค่ะ เออ
แถวเลียบทางด่วน
อืม
ค่ะ
อ้ำก็ไปเดินซื้อตลอด
อ๋อ
ก็รู้สึกว่าหืมมันมีอะไรที่เราแบบเลือกร้านค้าได้อะที่มันรวมร้านค้าที่เราชอบอะ
อืม
มันก็ดีมากนะ อย่างงานพี่เออะมันเป็นรวมร้านค้าที่ อ้ำไม่เห็นมีเจ้าไหนที่ไม่อร่อย
อ่าอันนี้คือจัดสนองนี้เพราะเราชอบกิน
อ้ำชอบเดินซื้ออันเนี้ย
อ่า
ชอบอาหารที่แปลกๆอย่างเงี้ยเพราะบางทีบ้านอ้ำอยู่ไกลแกร็บมันไม่มาส่งอ้ำอะ
อุ๊ยสะเทือนใจแกต้องทราบปะเนี่ย
ยังไม่เอ้า
เออ
เอาไม่มาส่ง
เราก็เลยไปเอง
เออ
ไปเดินเอง
ส่งอ่ะแต่เขาคิดเพิ่มอ่ะ
อ๋อบวกเพิ่ม
อ่า
ไม่ใช่แกร็บไม่ดี บ้านอ้ำอ่ะมันเป็นสองประตู
ระยะทาง
ประตูเข้าออกอันอันเนี้ยคนนอกเข้าไม่ได้
อ่
ค่ะ
ประตูอันนี้แกร็บเข้าได้แต่มันไกลบ้านอ้ำสามกิโล
า ก็เลยไกลหน่อย
อ่
ประตูที่ใกล้อ่ะ
อ๋อ
า
แกร็บเข้าไม่ได้แกร็บเข้าไม่ได้
แกเข้าไม่ได้ อ๋อ
อ้ำโดนชาร์จบางทีก็ โดนด่าด้วย
แล้ว
ไกลไป
<laughs> ใช่อ้ำก็เลยบอกว่าเออฉันไม่สั่งก็กินอาหารแถวบ้านละกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเวลาออกมาทีก็ต้องซื้อตุนตุนไว้
ใช่เอา
อย่างสามเดือนที่จะเปิดนี่คือเราจะต้องยังไงบ้าง
เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ให้เชิญชวนให้เชิญชวนว่า
คัดคัดร้านเองไหมคะ คัดร้านเอง
ทำร้านเองหรือจะเปิดเป็นแฟร์
ก็ก็ก็คัดร้านเองอยากคัดร้านเองด้วยค่ะอยากได้ที่อร่อยอยากได้ที่มันมาแล้วมีทุกอย่างจริงๆอ้ำคือสิ่งที่
อืมการันตีได้ว่าเรารีวิวมาหมด
แต่พี่เองานพี่เอเขาทำไปดีมากๆแล้วอ้ำไม่รู้ว่าอ้ำจะทำอะไรไปสู้เขา
ค่ะ
อ่า
มีเพลงแข่งพี่เอ
เขาปูเฟอร์สีชมพูเราจะยังไง
อ่าเขามีเฟิร์ม
เราต้องปูสีม่วงรอเขาเลยอะ
เออ เออเกม
จริงๆพี่เอมีส่วนอันนี้ด้วยนะคะของอ้ำพี่เอก็เสนอแนะด้วยก็อาจจะชวนเขามาด้วย
อ่า
อ่
แล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้มาเปิดแข่งกันอย่างนี้ไม่ใช่
า
ก็อยากจะแข่งกับนางแต่
อ้าว
สู้นางไม่ได้หรอก
เออ
เออแน่นอนว่าต้องมีเมนูโปรด
ใช่ค่ะต้องมีโคบ้านเอในนี้แน่นอน
เอออยากให้พี่อ้ำฝากอีกสามเดือนเจอกัน
เออ
สามเดือนเลยเหรอเราเราจะไม่เจอกันอีกสามเดือนแล้วใช่ไหมคะ
อีกการแล้วนะ ไม่เชิงไงแต่หมายถึงว่าเราจะต้องฝากไอ้อ้ำแฟร์หรือ
ร้าน
อ้ำแฟร์
อ้ำยังไง
เอาฝากเอาเอาฝากเอาฝาก
อ้ำเฟส
ค่ะ
พี่ๆน้องๆนะคะทุกคนว่ามาทำข่าวนะเราบังคับเลยนะ
อ่า
ต้องมาทุกครั้งได้ไหม
อ่า
มาช่วยอ้ำเนาะ
อาจารย์
พี่อ้ำคะแล้วเอ่อในฐานะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เอ่อของโลนัสเนี่ยค่ะมีแผนที่จะเห็นพี่อ้ำได้เดินพรมแดงกับ
อ่า
โพส
เดินพรมแดงเนี่ยค่ะแบบงานอีเวนต์พรมแดงกับของโลนัสอย่างเงี้ยได้
โลดักไปเดินพรมแดงที่ไหนนะ
เอ่อ
มีด้วยเหรอ
แต่ว่าในปีนี้ภายในปีนี้มีแววไหมคะว่าจะจะมีการจัดได้ทางแบรนด์ได้คุยเราไว้ไหมคะยังไม่ได้มีการคุยมีการ plan
สินค้าก็มีเดินพรมแดงกันด้วยเหรอคะของใคร
ใช่
เอาก็ไม่รู้นะ
เกิดแบบว่ามีงานใหญ่เปิดตัวสินค้าที่ยิ่งใหญ่
อันนี้คือเปิดตัวครั้งแรกของโลนาค่ะก็คิดว่าน่าจะอันนี้นอกจากนอกจากโลนาก็จะเลี้ยงขอบคุณลูกค้าหรือว่าเลี้ยงขอบคุณตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปก็อาจจะต้องไป
ค่ะ อ่า ก็ยังจะมีร่วมหลาย
แน่นอน
ๆ งานเพราะว่าเขาให้เราเป็นแบบพรีเซนเตอร์อันดับหนึ่งของแบรนด์เลย ทางโลมา
เหรอคะ
ใช่
ขอค่ะ
เขามี สโลแกนด้วยนะคะพี่อ้ำแบบสวยตลอดกาลอะไรสวยดังพระอาทิตย์เนี่ยค่ะทางทางแบรนด์อะมอบให้พี่อ้ำ
ว่า อ๋อ
สโลแกน
ก็ขอบคุณมากจ้างอ้ำตลอดนะคะ โอเคนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
เสิร์ชกลางค่ะ
ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ร้อนเนาะ
ใช่
ตีเธอต้องมาด้วยนะตี
มาจ้ามาจ้า
ตรงนี้หน่อยค่ะ
พี่เอก็แจกสองร้อยพี่อ้ำต้องแจกห้าร้อย
พี่เอแจกเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบเองไม่สมฐานะ
ขอโทษนะสองร้อยห้าสิบแกกินพอไหม
ไข่พะโล้ก็เท่าไหร่เห็นไหม
ถ้ามางานเอามาให้สามร้อยเลย
ให้เท่าไหร่นะพี่อ้
เอาไปเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
สามร้อยจัดที่ไหน
พี่อ้ำจ่าถอยหลังนิดนึงโอเค
จัดที่ไหน
แต่ที่ไหนยังไม่รู้เลยเหรอ
พี่อ้ำพี่อ้ำอ้ำพี่อ้ำจ่ากล้องน้องนี่ครับหนึ่งสองโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
พี่อ้ำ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 กล้องตีครับพี่อ้ำกล้องตีสวยๆเออแป๊บนึงนะคะจับผมหน่อยจับผมหน่อยค่ะจับผมหน่อย จับผมหน่อยค่ะจับผมหน่อยค่ะเออเออ ต้มหูมาครบแล้วเมื่อกี้ต้มหูไม่มาต้มหูมาแล้ว
ลืมมาถึงว่าเอ๊ะอ้ำลืมอะไรเนาะ
อ่ะอีกรูปนึงอีกรูปนึงค่ะเงาสุดแดงมาออนใส่ได้
พี่อ้ำสามร้อยสอง หนึ่งสองสวย แม่แต่ขอถ่ายหนึ่งสองสามเดียวค่ะหนึ่งสองทำไมต้องใกล้ขนาดนั้นด้วย หนึ่งสองสวยค่ะพี่อ้ำไกลแล้วค่ะหนึ่งสองสาม
เมื่อกี้อะไร
พี่อ้ำยืนยันใช่ไหมครับว่าสามร้อยบาทแน่นอน พี่เอให้
ได้มากกว่าที่อ้ำให้ได้
เออพี่เอบอกให้แค่สองร้อยห้าสิบรู้สึกยังไงครับ
พี่เอเหรอ ไม่แต่งานนี้ก็พี่เอด้วยนะของเรา อาหารก็น่ากินเนาะอาหารน่ากินเนาะ
ซื้อไข่พะโล้ซื้อไข่ซื้อไข่พะโล้พี่เอยังไม่ได้เลย
เขาแจกไข่พะโล้จ้า
ห้าร้อย
ไข่สองใบแต่หมูใหญ่เท่าบ้าน
อุ้ย
ไม่อยู่ได้ฟรีอร่อย
พี่ตีเอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่
แล้วแต่พี่อ้ำจะให้
อยากชิมข้าวเหนียวทุเรียนเขาอ่ะ
ขอบคุณครับ
พี่อ้ำให้